สวัสดีค่ะ พวกเราทีมงาน BO Channel วันนี้จะมาติดตามการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ของโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโคคำอนุสรณ์
บรรยากาศจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมกันเลยครับ
มุ่งมั่นสร้างสรรค์ศิลป์และศาสตร์ เราประกาศศักดาอย่างกล้าหาญระดมพลังคลังสมองต้องประสาน เยาวการศึกษาเลิศประเสริฐงาม นัตถิปัญญาสมาภา ด้วยปัญญาส่องสว่างทั่วเขตขานสร้างศิษยาอนาคตขจรงาม จริยาดีงามเรื่องลือไกล
กับอาจารย์พัชนีเกศแซม
ที่มาในประชุมวันนี้ มาประชุมเรื่องอะไรครับ
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาประชุม
ก็รู้สึกดีค่ะเพราะว่าท่านคณะกรรมการทุกคนนะคะท่านได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับบุตรหลานของท่านนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือกับทางโรงเรียนอีกทั้งได้ยังได้แสดงความคิดเห็นหาแนวทางร่วมแก้ปัญหาให้กับ บุตรหลานของท่านด้วยนะคะซึ่งทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณ
มีอะไรจะฝากกับ ผู้ที่ติดตามชมอยู่ครับ
อยากจะฝากนักเรียนโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษานะคะให้เป็นเด็กดีนะแล้วก็มีจิตอาสานะช่วยเหลือชุมชนพัฒนาเจริญศิลป์ศึกษาโคคามอนุสรณ์ของเราให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้คนทั้งประเทศรู้จักเราขอบคุณค่ะ
และวันนี้เราก็ได้รู้ว่าความคิดเห็นของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นอย่างไร
สำหรับการประชุมในวันนี้ก็สิ้นสุดลงเพียงแค่นี้
กระผมธนากรคิระเบียบ
ดิฉันธิดาทิพย์แสนชาติ
รายงาน
ศึกษาแกร่ง สถานแห่งวิชาการเรื่องสวัย กีฬาเก่งจัญญาดีมีวินัย ลูกหลานไทยสารสืบบรรพชน ลูกหลานไทยสารสืบบรรพชน